ปลาริวกิว
ปลาริวกิวค่ะ
เป็นเนื้อบด
อ่า
อันนี้จะเป็นเนื้อที่เขาแล่มาจากตัวปลา
อันนี้คือเนื้อแล่ออกมาแล้วก็ตากแห้ง
อันนี้ อ่า
เอาไปทอดกินกับข้าวต้ม จะอร่อยมากเลย ค่ะ
แล้วถัดมาก็เป็นไอ้นี่ปลาข้าวสาร
ปลาข้าวสารนี่เวฟกินกับข้าวต้มอร่อยมาก
ไปทอด ทอดกรอบ
หรือจะเอาไปทอด ทอดคั่วน้ำมันก็ได้ให้มันกรอบๆ
ค่ะ แล้วก็เป็นปลาแก้ว
อันนี้คือปลาแก้ว
เอาไปทอดกรอบ
ทอดกรอบกินกับข้าวสวยข้าวต้ม
ใช่ใช่
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นไส้ตัน
อันนี้เป็นปลาไส้ตัน
ไส้ตันปลาแห้งเอาไปทอดกินกับข้าวต้มเหมือนกัน
เอาไปทอด อ่า
ก็ไม่เค็ม แล้วก็ อันนี้เป็นปลาวงปลากระเบนเอาไปทอดกรอบเหมือนกัน
ปลาวง อ่าค่ะ
แล้วก็มีปลาหวานงา
ปลาหวานงาจะใส่งาด้วย
ปลาหวานงา
ก็ทอดกับน้ำมันน้อย
อ่าทอดกินกับข้าวต้มได้เหมือนกัน
ๆจะออกออกหวานหวานหน่อย หวานหวานเค็มๆ
หวานหวานเค็มเค็ม
ค่ะ
แล้วก็มีปลาแดง
ปลาแดง
ปลาแดง
อันนี้ มันจะออกรสชาติแบบไหนอะ
ก็หวานหวานเค็มเค็มเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
แต่เป็นปลาแดง
ค่ะ ก็
แล้วก็มีกระเบนแดง
กระเบนแดง อันนี้เนื้อมันแข็งไหม
แข็งไหมไม่แข็งหรอก
อ๋อ
เวลาทอดเดี๋ยวก็นิ่มแล้ว
อ๋อ กระเบนแดงค่ะ อันนี้เป็นหมึก
อันนี้เป็นหมึกแกะตา
หมึก คือหมึกเนี่ย
หมึกกล้วย
เป็นหมึกที่เขาไม่ได้ผ่าออกมา เขาจะตากทั้งตัว แต่อันนี้คือแกะตา
แกะตาแกะไส้ออกหมดแล้วไม่เค็ม
อ่า เพราะว่าถ้าไม่แกะตาเนี่ยเวลากินบางทีเราจะเจอตาแข็งๆ แต่อันนี้คือเขาทำความสะอาด
แกะขี้หมดแล้ว
แกะตาแกะไส้ ทำความสะอาดให้แล้ว ก็คือทอดกินได้เลย
ทอดกินได้เลย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกปลาเค็มเนาะ
เป็นพวกปลาเค็ม
ปลาเค็ม มาทะเลก็อันนี้มีหอยเสียบด้วย หอยเสียบดอง จะใส่น้ำปลากับ กระเทียมกับพริก อันนี้กมลเจริญค่ะ